สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 กันนะครับเรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 30.8 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวันนี้อุณหภูมิอยู่ในช่วง 29-35 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 35 องศาเซลเซียสที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคเหนือมีฝนบางแห่งในระยะนี้ครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน